รักในวัยเรียนแบ่งได้สองกรณี ถ้ากรณีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นห่วงที่จะทำให้เสียการเรียน ที่มีความรักในวัยเรียนนั้นก็คือการรักเพื่อนแบบแฟน รักเพื่อนแบบแฟนเนี่ย มันจะเสียการเรียนตรงไหนเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แยกไปคบคนใหม่ ผู้หญิงทำใจไม่ได้ก็จะเสียใจแล้วทำให้หมดกำลังใจทำให้ไม่อยากเรียนหนังสือ ถ้าผู้ชายทำใจไม่ได้ ก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ยเสียกำลังใจด้วยเช่นเดียวกัน แล้วส่วนใหญ่ที่ผ่านมามันมักจะเป็นผู้หญิงมากกว่าที่ทำใจไม่ค่อยได้เหมือนผู้ชาย เพราะผู้ชายเป็นฝ่ายตีตัวออกห่างไปจีบผู้หญิงใหม่ก่อน มันมักจะเป็นเช่นนั้น และ ถ้ามองในแง่บวก การรักในวัยเรียนเนี่ยก็สามารถรักเพื่อน เพื่อน เพศเดียวกัน เพื่อน ต่างเพศก็คือเพื่อนชายหรือผู้ชาย รักเพื่อนหญิง รักแบบเพื่อนนักเรียนแล้วอนาคต ก็คิดไว้ในใจว่า อาจจะพัฒนาจากความว่าเป็นเพื่อน ทั่วๆไป ที่เราคบเนี่ยเป็นเพื่อนใกล้ชิด เมื่อเป็นเพื่อนใกล้ชิดแล้ว ความคาดหวังของเราต่อไปว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้ดี ต้องเอาเป็นพ่อหรือแม่ของลูกในอนาคตคือจะร่วม ชีวิต หลังจากเรียนจบมีงานทำแล้วแน่นอน แต่ตอนนี้ก็คบกันไปก่อน ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ นะ
ก็คือว่ารักในวัยเรียนก็น่าจะเป็นรักที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนอะที่อยู่ในวัยรุ่นประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดประมาณป .5 ป .6 ก็เริ่มแล้วแต่หนักหน่อยก็ช่วงมต้นกับมปลายเป็นรักในวัยเรียน
ก็การมีความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันและกันในหมู่เพื่อนฝูง แล้วก็ ในเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามครับผม
มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะที่เขารักกันในวัยเรียนอยู่บางคนอาจจะพากันไปทางที่ดี แต่ว่าบางคนก็อาจจะพากันไปทางเสียหาย โดดเรียนหนีเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ขึ้นกับคนสองคนที่เขาจะรักกัน
รักในวัยเรียนเหรอก็อาจจะเป็นแบบคนที่การที่คนสองคนอ่ะมีความสัมพันธ์กัน มีความรักกันในขณะที่เขาอ่ะยังศึกษาอยู่ยังเรียนอยู่อะไรแบบเนี้ย
ค่ะสำหรับ รักในวัยเรียนนะคะข้อดีของรักในวัยเรียนนะคะสำหรับกิ๊กนะคะคิดว่า เวลาแบบมีรักในวัยเรียนนะคะก็แบบทำให้แบบ มีกำลังใจในการเรียนนะคะแต่ว่าเราก็ต้องรักให้ถูกวิธีนะคะแบ่งแยกให้ถูกแล้วก็ คือไม่หมกมุ่นกับเรื่องรักในวัยเรียนมากเกินไปควรที่จะแบบสนใจช่วยกันเรียนหนังสือก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะคะคือแล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะคะคือ มันจะทำให้เสียการเรียนแล้วก็อนาคตเราก็จะ มืดดับไปด้วยนะคะก็ถ้าใครที่มีรักในวัยเรียนนะคะก็ รักให้ถูกวิธีป้องกันนะคะแล้วก็ อย่าไปอะไรมากแค่ให้มันแบบ รักแล้วแบบ ชื่นใจบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆอย่าไปอะไรเกินไปนะคะก็เป็นห่วงพ่อแม่เราจะคิดยังไงอะไรคนรอบข้างเราจะคิดยังไงนะคะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
รักในวัยเรียนก็ดีค่ะก็ ทำให้อยากมาโรงเรียนแล้วก็ ทำให้ตั้งใจเรียนนะทำให้แบบทำตัวดูดีในอยู่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีอะ
นะคะ
ข้อดีอะคะก็หนึ่งเลยช่วยกันแบบว่า ยังไงอะแบบสมมติว่ามีการบ้านอะไรเงี้ยก็ช่วยกันติว อะไรเงี้ยแล้วก็ช่วย ดึงอีกคนนึงออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีอะไรเงี้ยช่วยกันเตือน แค่นี้ค่ะ
ข้อดีของความรักในวัยเรียนก็คือ ทำให้เราตั้งใจเรียนมากขึ้น ให้เรา อยากมาโรงเรียนอยากมาโรงเรียนเพราะอยากเจอคนรัก แค่นี้แหละ
ของรักในวัยเรียนนะคะก็ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นแฟนกันอาจจะเป็นแฟนกันในห้องเป็นอยู่กันในห้องเราก็จะพากันเรียนนะคะแบบสนใจเรียนไปมีเรียนก็แบบตามกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ข้อดีค่ะ
คือแบบมันเป็น puppy love ใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็แอบชอบคนอื่นไงก็ทำให้เหมือนกับมีกำลังใจในการเรียนถ้าเราจะเรียนไม่เก่งแล้วเขารู้มันก็แย่ใช่ไหมล่ะนี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง
ก็ข้อดีของรักในวัยเรียนก็คือแบบ ทำให้เราแบบมีกำลังใจที่จะมาเรียนก็แบบเวลาเราชอบรุ่นพี่ใช่ไหมแล้วทีนี้แบบเราทำทุกอย่างเลยแบบอยากจะให้ตัวเองเรียนเก่งแบบดึงดูดความสนใจให้ตัวเองแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆก็แบบ ทำให้เราคิดถึงพี่เขาประมาณนี้
ข้อดีของรักวัยเรียนคือทำให้เราอยากมาโรงเรียนมีแรงบันดาลใจในการมาโรงเรียนแล้วก็ ทำให้เราอยากเรียนหนังสือให้เก่ง เพื่อที่จะได้แบบให้เขาชอบเราที่เราเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ข้อดีของรักในวัยเรียนนะครับ ก็อย่างเช่นทำให้เรามีกำลังใจในการเรียนขึ้น อยากทำอะไรให้คนที่รักเรา ภูมิใจอะไรทำนองเนี้ย
ข้อเสียของรักตอนในวัยเรียนเนี่ยนะมันมีข้อเสียมากมายก่ายกองนะ เพราะถ้าอยู่ในวัยเรียนแล้วเราเกิดมีความรักจะเราทำให้เราเนี่ยไม่มีสมาธิในการเรียนนะคะจะยุ่งจิตใจจะว้าวุ่นคิดถึงแต่เรื่อง เนื้อเรื่องเรื่องอะไรล่ะเรื่องแฟนเรื่องคู่รักตลอดเวลานะ ข้อเสียนี่เยอะมากหนึ่งการเรียนเสีย การเรียนเสีย สองไม่มีสมาธิ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามีรักในวัยเรียนนะถ้าเป็นมากๆเนี่ยอย่างขั้นแบบ อะไรอะไม่รู้จักควบคุมตัวเองหรือไม่รู้จักอะไรล่ะยับยั้งจิตใจตัวเองไม่รู้ว่าความรักในวัยเรียนนะมันมี limit เท่าไหนเนี่ยมันก็จะทำให้เสียมากไปเช่นเกิดการมีเพศสัมพันธ์กันเกิดท้องเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยภาระเนี่ยตักหนักตกอยู่กับใครคะตกอยู่กับผู้ปกครองและนักเรียนเรียนจบมาการเรียนเนี่ยถือว่า drop ไปเลยหรือเสียไปเลยนะหลายครูเนี่ยประจำชั้นมาเป็นครูที่นี่ประมาณ29ปีเนี่ยเห็นมาบ่อยบางทีเนี่ยครูประจำชั้นในห้องที่มีปัญหามากอย่างเช่นท้องในห้องก็มีคือท้องอ่ะท้องตอนเรียนเนี่ย แล้วว่าช่วยนักเรียนก็คือ ไม่อยากไปทำร้ายอ่ะไม่อยากไปทำร้ายนักเรียนก็คือประคองให้เขา จนคลอดเนี่ย2ท้องหรือ3ท้องแล้วนะครูเนี่ยเข้าใจไหมต่อไปคุณจะท้องเองถ้าท้องได้เนี่ยนะจะบอกให้เลย นะเพราะเด็กพวกนี้พอมีลูกปุ๊บ มีเงินเลี้ยงไหมไม่มีงานการมียังไม่มีเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวก่อนภาระก็ตกเป็นของผู้ปกครองเราจะต้องเลี้ยงดูลูกที่เกิดมานะจะต้องส่งแม่ของเด็กเนี่ยก็คือลูกของตัวเองเนี่ยเรียนอีกดีไม่ดีส่งลูกเขยเรียนอีก นะมันแย่มากเลยนักเรียนถ้าเป็นไปได้นะคะ อย่ารีรักในวัยเรียนนะ ระหว่างความรับผิดชอบ กับความรักความรับผิดชอบต้องมาก่อนเข้าใจไหมคะนักเรียน นะถ้านักเรียนจะมีความรัก รักกันได้แต่ต้องรักกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะช่วยเหลือกันนะคะดูกันไปอย่าให้เกินเลยกันมากเกินขอบเขตต้องอยู่ในกรอบนะให้ผู้ใหญ่สองคนรับรู้ไม่ใช่ผู้ใหญ่สองคนรับรู้ว่าแต่งงานกันไม่ใช่นะคะ หมายถึงผู้ใหญ่รับรู้นะคะอย่าไปที่ลับตาเพราะที่ลับตามันจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เหมือนครูไม่ใช่เหมือนครูนะนี่ครูพูดต่างหากนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็คืออย่ามีความรักเลยจะดีกว่านะเอาเรื่องเรียนให้สำเร็จก่อนความรักตามมาที่หลังนะอันนี้ครูขอฝาก นักเรียนทุกๆคน ถ้าคิดว่าจะมีอนาคตที่ดีต่อไป นักเรียนจงเชื่อครู ครูกับพ่อแม่ก็เหมือนกันพูดเหมือนกัน นักเรียนอาจจะไม่เชื่อพ่อแม่ นักเรียนจงเชื่อครูเพราะครูเห็นมาเป็นหลายรายแล้วนะที่ไม่ประสบความสำเร็จในการเรียนในอนาคต เพราะว่ามีแฟนในช่วงวัยเรียน ขอบคุณค่ะ
ข้อเสียเหรอคะ คือคนสองคนอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันคิดว่าถูก คือเขาเป็นช่วงที่วัยที่กำลังฮึกเหิมวัยที่กำลังเหลิง แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ดี แล้วแบบอาจจะทำให้เกิดปัญหากับชีวิต อย่างเช่น มีเพศสัมพันธ์รักในวัยเรียนแล้วไม่ป้องกันท้องรักในวัยเรียนอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็ทำให้จบอนาคตของตัวเองได้แบบ แล้ว ครอบครัวทั้งสองฝ่ายนี้แบบอาจต้องมารับผิดชอบประมาณเนี้ยค่ะ
เออ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในวันที่เราจะต้องศึกษาเล่าเรียนนะคะ เราอย่าเพิ่งมีความรักในวัยเรียนนะคะ ถึงแม้ถ้าเราจะมีความรักเราต้องรู้จักป้องกันนะคะ เราต้องใส่ถุงยางนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่ถุงยางอาจทำให้เราท้องกลางคันได้นะคะ เราต้องเสียอนาคตนะคะพ่อแม่เราก็จะเสียใจค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าเราพลาดไปมันอาจจะทำให้เราเกิดการท้องแล้วเราก็มีอนาคตก็ได้ เราอาจจะอิจฉาเพื่อนเพราะเพื่อนเขาอาจจะมีอนาคตถ้าเรามีการแบบว่ารักในวัยเรียนคือ การที่แบบว่าวัยรุ่นกับวัยรุ่นเจอกันก็จริงแต่ว่าเราต้องเอาการเรียนก่อนค่อยเอาความรัก มันก็เกิดข้อเสียได้
หนึ่งเสียการเรียน สอง ตั้งครรภ์ก่อนวัยเรียน สามทำให้พ่อแม่เดือดร้อนครับ
ก็คือ 1เอาเวลาว่างที่จะมีเวลาอ่านหนังสือไปอยู่กับแฟน 2ขโมยเงินพ่อแม่ไปเลี้ยงแฟน แล้วก็ 3แทนที่จะเอาเวลาว่างของเราเนี่ยไปทำตัวให้มีประโยชน์ ก็ไปทำอะไรไร้สาระ 4เวลา แบบไปอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เงี้ย ก็เกิดอารมณ์แล้วถ้าเกิดไม่ป้องกันก็ทำให้ท้องได้แล้วก็เสียการเรียนไปเลยเสียอนาคต 5ถ้าเกิดเราติดแฟนมากเกินไปก็ทำให้เสียเพื่อนได้
ข้อเสียของรักในวัยเรียนนะคะก็คือเราอ่ะ จะเสียเวลาในการเรียนไป อยู่กับแฟนมากจนเกินไป แทนที่จะเอาเวลาไปอ่านหนังสือนะคะ ก็เอาเวลาไปเที่ยวกับแฟน ซึ่งทำให้เสียเวลาในการเรียนมากขึ้นค่ะ
I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did.